สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในช่วงบ่าย กับดิฉันดารณีโตรื่นนะคะ สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ เราจะไปกันที่งานมหกรรมปฏิรูปการศึกษา ปฏิรูปประเทศค่ะ ซึ่งเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้การศึกษาไทยในยุค สี่จุดศูนย์ เพื่อหวังกระตุ้นให้การศึกษาไทยปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงค่ะ นายแพทย์อุดมคชินทร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ปาฐกถาพิเศษเรื่อง แนวทางการปฏิรูปการศึกษาสู่การพัฒนาประเทศ ในงานมหกรรมปฏิรูปการศึกษา ปฏิรูปประเทศค่ะ ที่จัดขึ้นโดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา และเครือข่ายความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งนะคะว่า การศึกษาเป็นพื้นฐานของการพัฒนาทุกอย่างการปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงในยุค สี่จุดศูนย์ โลกเปลี่ยน คนก็ต้องมีการปรับตัว ทั้งวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต วัฒนธรรมในการเรียนรู้ รวมไปถึงวัฒนธรรมในการทำงาน สำหรับในประเทศไทยนั้นต้องประสบกับความล้มเหลวของระบบการศึกษาไทย จะเห็นได้จากที่เด็กไม่รู้จักตนเอง ค้นหาตนเองไม่พบ ไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรไม่รู้ว่าตนเองมีความถนัดอะไรบ้าง เอาการท่องจำความรู้เพื่อสอบแข่งขันเป็นตัวตั้ง และเอาความต้องการของพ่อแม่เป็นตัวตั้ง ส่วนบทบาทของครูอาจารย์จะต้องเปลี่ยนแปลงเช่นกัน ครูอาจารย์ต้องไม่สอน แต่ต้องออกแบบการเรียนรู้ และอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนนักศึกษา ทำให้นักเรียนนักศึกษาเรียนรู้จากการทำงาน โดยการลงมือทำหรือปฏิบัติ และครูอาจารย์ต้องส่งเสริมการเรียนรู้ที่เกิดจากภายในใจ ส่งเสริมสิ่งที่เขาถนัดอยากเรียนอยากเป็น ให้เกิดจินตนาการนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมค่ะ
คือผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยเราพูดกันมานานแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงจุดว่ามันไม่ทำไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าประเทศเนี่ยกำลังต้องการที่จะยกระดับเรื่องเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยการศึกษาเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับในการที่จะ ยกระดับเศรษฐกิจสังคมประเทศได้ที่จะแข่งขันกับคนอื่นได้นะครับงั้นตอนนี้ผมเองคิดว่า ทางสภาการศึกษาเนี่ยนะครับซึ่งจะจัดงานวันนี้ขึ้นเนี่ยก็พยายามที่จะกระตุ้นพวกเรานะครับว่าเรื่องการปฏิรูปการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญในการพัฒนาประเทศจริงๆนะตอนนี้เราต้องตอบโจทย์ประเทศให้ได้ ประเทศมี วิทยาศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนโยบายไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ที่จะสร้างนวัตกรรมเองให้ได้เพื่อจะยกระดับประเทศให้พ้นจากกับดักรายได้ประเทศปานกลางสักทีขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้พอนะคุณต้องตอบโจทย์โลกด้วยเพราะโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้น ลูกหลานเราเนี่ยนะฮะการให้การศึกษากับลูกหลานทุกระดับเนี่ยนะครับตั้งแต่ปฐมวัยประถมมัธยมอาชีวะหรืออุดมศึกษาเนี่ยจะต้องปรับเปลี่ยนใหม่นะครับโดยเฉพาะที่สำคัญคือครูครับทั้งครูทั้งอาจารย์มหาลัยจะต้องปรับ mindset ตัวเองใหม่ว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากการเรียนรู้เปลี่ยนการทำงานเปลี่ยนท่านจะสอนด้วยหลักสูตรแบบเดิมกระบวนการเรียนการสอนแบบเดิมมันไม่ตอบโจทย์ข้างหน้ามันไม่ได้เตรียมลูกศิษย์ท่านสำหรับการเปลี่ยนแปลงข้างหน้านะครับ ไปลูกศิษย์ท่านอีก สี่ห้า ปีจบไปทำงาน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ข้อมูล World Bank ให้ดูแล้วว่าตกตกงานเพราะถูกแทนที่ automation นะครับซึ่งผมว่ามันจะเร็วกว่าปี สองพันสามสิบ ที่เขาคาดการณ์ไม่ได้ซ้ำมันเราจะเตรียมลูกศิษย์เราอย่างไรที่จะให้เขาไปปรับเปลี่ยนตัวเองได้ข้างหน้านะครับความรู้ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดนะครับต่อไปนี้ความรู้ล้าสมัยได้ obsolete ได้แต่สิ่งสำคัญคือต้องสร้างทักษะสมรรถนะในตัวของเด็กเนี่ยให้สำคัญว่า เขาจะต้องไปเปลี่ยนตัวเองได้เขาจะต้องไปสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ได้ที่จะพัฒนาองค์กรของเขาหรือประเทศให้ให้ทันกับแข่งขันคนอื่นได้นี่คือประเด็นสำคัญครับเพราะฉะนั้นกระบวนการเรียนรู้เนี่ยต้องเปลี่ยนนะฮะการเรียนในห้องเรียนต้องลดลงนะครับเพราะการเรียนในห้องเรียนให้จำมาเข้าใจเท่านั้นเองมันการเรียนที่สำคัญที่สุดคือเรียนจากการทำงานครับ เรียนจากประสบการณ์จริงนะฮะครูต้องเปลี่ยนหน้าที่เป็นโค้ชเป็น facilitator ที่สำคัญที่จะไปกระตุ้นให้เด็กให้เกิดการเรียนรู้ ครูต้องไม่สอนถามคือสอนถามเป็นการกระตุ้นเด็กให้เด็กไปคิดวิเคราะห์ให้ได้นะครับให้ไปสร้าง innovation ได้ นี่คือหัวใจสำคัญครับ ว่าครูมีหน้าที่จะต้องดึงศักยภาพเด็กออกมาให้ได้เด็กทุกคนศักยภาพไม่เหมือนกันเราต้องไม่ตัดเสื้อโหลเหมือนที่ผ่านมาอีกแล้วนะครับเขาชอบอะไรเขาถนัดอะไรเราต้องดึงทักษะสมรรถนะเขามาให้ได้มาพัฒนาให้เขาไปสุดๆให้เขาประสบความสำเร็จให้เขาเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ได้และเนี่ยเขาจะไปเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนโลกนี้ให้ได้นี่คือหัวใจสำคัญนะครับซึ่งอยากที่จะกระตุ้นพวกเราโดยเฉพาะผู้บริหารของทางด้านการศึกษาทั้งหมด ครูอาจารย์ทุกระดับนะครับตั้งแต่ประถมถึงมหาลัยเนี่ย ท่านต้องปรับตัวครับ ท่านต้อง เปลี่ยนแปลงเตรียมตัวเสียแต่วันนี้เพราะผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยโดยเทคโนโลยีที่มันขับเคลื่อนเนี่ยมันมาเร็วกว่าที่เราคิดเยอะและมันรุนแรงด้วยเราไม่อยากให้ประเทศเราเป็นประเทศที่ล้าหลังแพ้แม้กระทั่งลาวเขมรนะนะฮะนั่นก็อยากที่จะสื่อสารตรงนี้ให้กับทั้งผู้บริหารและก็ครูอาจารย์ของสถานศึกษาทั้งหมดด้วยว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนี่เป็นอนาคตของลูกหลานของพวกเราทั้งหมดนี่คืออนาคตของประเทศชาติครับ